คุณย่า คุณย่า ไปบ้านพักคุณชราอีกแล้วเหรอ
พี่หุยบอกว่า
ไหนสัญญาว่าจะพักผ่อนอยู่บ้านไง คุณย่าหนูเพิ่งไปรับยามาหมอบอกว่าย่าต้องกินยาพักผ่อนให้ตรงเวลาย่าจะมาที่นี่อีกทำไม
มีเรื่องบางอย่างที่ผอ.จำเป็นต้องตัดสินใจ
งั้นหนูทำเอง
ย่าไม่ได้บังคับแก
หนูเต็มใจทำค่ะ
ก็ได้ นี่คือเอกสารที่แกต้องอ่าน ตัดสินใจให้เด็ดขาด พี่หุยจะช่วยแกเองถ้าทำไม่ได้ ก็เรียกย่ากลับมา
หนูไม่เรียกกลับมาหรอก
ดี มีมาดของผอ.ดี
หนูไม่ใช่ผอ.หรอกค่ะ
ถ้าแกนั่งตรงนี้ แกก็คือผอ.